สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมใหม่กันนะครับผมที่เข้าสู่เกมแล้วก็จะมีตัวละครใหม่ครับเฮ้ยทำไมมันเป็นอันเดิมอยู่เลยของผมอะ ยังไงครับเนี่ยโหอันนี้ผ่านมาครึ่งชั่วโมงแล้วนะทุกคนเนาะแต่ว่าตรงนี้อัปเดตแล้วครับส่วนตรงข้างหน้าผมอ๋อโอเคครับทุกคนอัปเดตแล้วเมื่อกี้ยังไม่อัปเดตเลยนะเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูรายละเอียดกิจกรรมข้างในกันนะครับผมแล้วก็ตัวละครใหม่ที่เข้าสู่เกมครับคารีน่านั่นเองเนาะเดี๋ยวผมขอดูตรงคารีน่าก่อนครับจะเป็นเฮ้ยแต่ว่าขวดกับหนังสือของเราโดนลบไปหมดเลยครับทุกคน ถ้าเป็นหนังสือนี้จะเป็นเติมเงินเนาะแล้วก็อันใหม่ของคารีน่าล่ะ ของคารีน่าอ๋อ login สามวันเหมือนเดิมครับทุกคนได้รับคารีน่าส่วนขวามือก็เติมเงินครับสิบสองเหรียญก็จะได้รับคารีน่าแล้วก็พวกถังแล้วก็ของตีบอสด้วยนะครับอันสุดท้ายก็จะเป็นอ๋อเติมเงินเหมือนกันครับทุกคนเดี๋ยวเรามาดูตรงของแลกรางวัลก่อนนะครับผมซึ่งแน่นอนว่าไอของที่แพงที่สุดอ่ะจะเป็นอาวุธเทพนะครับผมที่ใช้ สี่พัน เหมือนเดิมหรือเปล่าเหมือนเดิมครับกับขวด สองพัน และก็ตัวละครอาจจะเป็น สามพัน ครับซึ่งแน่นอนอยู่แล้วว่าถ้าเราเล่นไม่เติมครับสุ่มทุกอย่างหมุนอะไรครบทุกอย่างมันไม่ถึงนะครับทุกคนไม่ถึงไม่พอยังไม่สามารถสะสมได้ซึ่งตอนแรกๆที่มันเข้ามาสามารถสะสมได้นะครับผมรอบแรกใครลืมแลกแล้วรอบสองมันมาตอนนั้นมันสะสมได้แล้วพอรอบสามรอบสี่ปุ๊บมันจะลบของเราไปเรื่อยๆนะครับผมซึ่งมันจะไม่ให้เราสะสมเพราะว่าเราสะสมอ่ะเราไปแลกของรางวัลที่เป็นเนี่ยของรางวัลดีๆได้ทางเกมมันก็เลยลบมาครับผม ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเขาถึงมาลบทำไมเขาถึงไม่เปลี่ยนของรางวัลในการแลกเปลี่ยนไปเลยครับผมแต่ก็อย่างว่าเนาะเขาทำลบน่าจะง่ายกว่าแต่ว่าผู้เล่นเสียความรู้สึกครับทุกคนเราสะสมไว้อย่างนี้ก็เรียบร้อยโดนลบครับถึงแม้ว่าเราสะสมไว้มันไม่หมุนกลับมาเรายังไม่เสียความรู้สึกเท่ามันหมุนกลับมาแต่ว่าของเราโดนลบนะครับผมอันนี้ก็ เซ็งเหมือนกันทุกคนผมก็เป็นหนึ่งในนั้นแหละที่โดนลบแต่ว่าผมสะสมไม่เยอะหรอกเพราะว่าผมแอบแอบแลกไปบ้างนะครับทุกคนส่วนของที่จะแลกอ่ะเดี๋ยวขอมาดูถังก่อน ถังครับเพิ่มเป็นโอ้โหห้าสิบเลยทุกคนถามว่าคุ้มไหมไม่คุ้มแล้ว แต่ก่อนมันใช้เท่าไหร่สิบหรือยี่สิบนี่แหละผมจำไม่ค่อยได้แล้วนะแต่ว่าอันนี้มันห้าสิบคือมันแพงแบบเวอร์วังอลังการไปแล้วนะครับทุกคนคือแบบ แพงมากๆเลยแหละเพราะว่าอ่ะเดี๋ยวลองเลื่อนมาดูกันครับอันนี้สี่ร้อยหกแพงเกินโดห้าสิบนี้คือเราได้ตัวห้าดาวสายพิเศษเลยหรือไม่แบบเพิ่มอีกนิดนึงเราแบบแลกถังสองอันหนึ่งร้อยหนังสือใช่ไหมแล้วก็ได้แบบ ได้ตัวละครหกดาวเลยนะครับทุกคนซึ่งแน่นอนว่าไอ้พวกตัวละครนี่คุ้มกว่าอยู่แล้วถังแค่อันสองอันมันแบบ ไม่ได้ดีขนาดนั้นนะครับผมโอ้โหเกินไปถังก็เพิ่มของรางวัลครับเพราะฉะนั้นก็แนะนำให้แลกเป็นพวกหกดาวหรือเป็นห้าดาวสายพิเศษนะครับใครที่ขาดเนาะแต่ถ้าใครที่เป็นแบบ อยากได้ถังจริงๆก็แลกได้นะครับผมไม่ได้ห้ามว่าอย่าแลกนะเพียงแต่ผมมองว่ามันไม่คุ้มครับผมสมมุติแลกสิบถังอย่างนี้ใช้หนังสือไปห้าร้อยเลยนะครับทุกคนเยอะมากๆแม่งแบบ ของก็หายากแล้วของรางวัลในการแลกยังเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับทุกคนก็โอเค ยังไงแล้วก็จะสู้ไปด้วยกันครับดูของรางวัลข้างในครับผมของที่เป็นจากการเติมเนี่ยสังเกตว่าคุ้มมากนะครับทุกคนยี่สิบเก้าบาทเราได้เกือบ หนึ่งพัน เพชรได้ทั้งถังได้ทั้งหนังสือเนี่ยสมุดที่ไปแลกด้วยนะครับผมเนี่ย คุ้มมากๆครับทุกคนแม่งแบบทุกวันนี้เหมือนจะให้เราเติมอย่างเดียวผมข้ามเลยแล้วกันนะครับผมพวกเติมเงินเดี๋ยวเราน่าจะไปไล่ดูเองได้นะครับผมถ้ามีแพ็คที่แบบคุ้มจริงๆครับที่มันเป็น flash sale หรืออะไรมาเดี๋ยวผมแจ้งเพิ่มเติมนะครับผมเพราะว่าอันนี้มันก็ยังไม่ได้โดดเด่นสักเท่าไหร่เนาะส่วนร้านแรกอันนี้เพิ่มมาอีกแล้วหรือต่อกันสองอาทิตย์เลยครับผมก็จะเป็นสายปกติของแต่ละสายเหมือนเดิมครับที่เป็นรูปปีกรูปหมัดรูปสีเขียวแล้วก็รูปหัวใจนะครับผมจะเป็น ห้าพัน เพชรสายปกติเนาะแล้วก็สายพิเศษจะเป็น หกพันห้าร้อย เพชรเดี๋ยวรอมันลดก่อนนะครับทุกคนผมยังมองว่ามันแพงอยู่นะแต่ว่าตัวละครมันหายากครับโรบินอย่างเงี้ยใครยังไม่มีสิบห้าดาวจัดไปเลยครับแลกไปเลยนะแต่ว่าผมมีแล้วผมก็เลยไม่แลกนะครับทุกคนเดี๋ยวในอนาคตผมมองว่ามันต้องเหลือ สองพัน เพชรแน่นอนครับ สุ่มถังครับสุ่มถังนี้ก็โอเคครับผมวันนี้มันเป็นตัวละครใหม่มันก็ต้องเป็นคารีน่าครับถูกต้องเนาะแปดสิบแพ็คส้มครับครบหกสิบก็ได้แพ็คเขียวห้าสิบกับสี่สิบก็เป็นตัวละครสายพิเศษห้าดาวครับผมส่วนหนังสือก็ได้มาอยู่ที่สามร้อยนะครับผมได้หนังสือมาสามร้อยที่ตีบอสล่ะได้มาเท่าไหร่ เก้าสิบ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยเก้าสิบนะครับผมประมาณสองร้อยอ่ะได้มาสองร้อยครับที่ตีบอสได้มารอบละสองร้อย สี่รอบก็ได้แปดร้อยครับหนังสือรอบละสามร้อย สี่รอบได้ หนึ่งพันสองร้อย ครับ ผมมองว่าไม่คุ้มเหมือนเดิมครับทุกคนคือเราสุ่มไปได้สามร้อยถ้าแลกถังอ่ะได้มาหกถังครับ อย่างไม่คุ้มเลยแต่ก่อนแลกถังกลับมาได้อย่างเยอะนะครับผมสุ่มโดยใช้แก้วครับผมสุ่มโดยใช้แก้วสี่ร้อยก็ยังเป็นแพ็คเขียวหนึ่งร้อยแล้วก็แพ็คส้มเหมือนเดิมครับซึ่งมันเคยมีที่เป็นตัวละครใหม่ครับตัวใหม่เข้าสุ่มแก้วได้รับนะครับผมทุกคนมันเคยมีเนาะแต่ว่ามันไม่มีแล้วครับผมก็คนน่าจะจัดกันไปเยอะครับผมมันเลยเอาแพ็คเขียวมาให้เหมือนเดิมถ้าถามว่าแพ็คเขียวมันก็ดีไหมมันก็ดีแหละมันก็เป็นการสุ่มตัวละคร เอส เอส ในนั้นเพียงแต่ว่าตัวใหม่ๆที่เข้าอ่ะโอกาสออกมันน้อยมากๆเลยนะครับทุกคนเปิดไป หนึ่งพัน แพ็คนี้ไม่เจอยังมีครับ สองพัน แพ็คไม่เจอยังมีผมเปิดไปสัปดาห์ที่แล้ว สามพันห้าร้อย แพ็คจำไม่ได้ว่าได้ตัวหนึ่งหรือไม่ได้เลยนี่แหละผมตามหาโรบินก็เกินไปนะครับผมอันนั้นก็สุดๆครับผม rate ของมันแต่ก็อย่างว่าครับมันจะได้แบบหายากๆหน่อยคนจะได้มีน้อยๆครับผมอันนี้มีสิบห้าดาวแบบเต็มเซิร์ฟมันก็ไม่สนุกสักเท่าไหร่นะครับผมก็เพิ่มความท้าทายให้เรา เราต้องแบบเราต้องสู้นะครับทุกคนตัวละครไหนที่เราชอบก็ต้องจัดสิบห้าดาวให้มันได้เนาะส่วน Lucky Spin ครับก็คือที่หมุนหนังสือก็ได้กลับมาหนึ่งร้อยหกสิบเหมือนกับสุ่มแก้วนะครับผม แถมยังได้ถังกลับมาอีก สี่สิบห้า ครับ ซึ่งอันนี้คุ้มมากๆครับทุกคนได้แบบที่หมุนพิเศษกลับมาด้วยครับผม super spin แล้วก็นี่มีทั้งแพ็คส้มแพ็คเขียวให้เรานะครับผมเพราะฉะนั้นก็อย่าพลาดที่จะซื้อครับ ส่วนร้าน One Piece Box Set ครับ ข้างบนผมขอข้ามเหมือนเดิมครับ จะไปเร็วหน่อยครับทุกคนเพราะว่ามันเหมือนเดิมเลยนะครับผมใครที่ดูอยู่แบบ หรือผมมาประจำก็น่าจะสังเกตได้ว่าไอ้ร้านค้าพวกเนี้ยผมไม่แนะนำให้ซื้อเลย เพราะว่ามันไม่ดีครับ ข้ามได้ข้ามไปเลยเนาะเราจะมีแค่สองอย่างครับ ข้างล่างนี่ที่มันเพิ่มเข้ามาใหม่ ก็คือจะเป็นกล่องสุ่มที่ตีบอสครับผมห้ากล่องขายในราคา สามพัน limit สิบ ก็คือซื้อได้แค่ สิบ ครั้ง ผมจะกดเข้าไปในกล่องครับผมนี่จะมีเริ่มตั้งแต่ ยี่สิบ จนถึงสูงสุด สองพัน แล้วก็เป็นตัวละครนะครับ อันนี้ผมจะคิดเป็นเราเปิดได้เกลือที่สุดคือ ยี่สิบ ยี่สิบ ชิ้นให้เราให้ทุกคนได้ดูกันนะครับผม คือ ห้ากล่องผมเปิดได้ทีละ ยี่สิบ ครับ ผมเอาไปตีเป็นเพชร ผมปัดไปประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับผม ก็จะขาดทุนประมาณครึ่งนึง แบบเลวร้ายที่สุดเราจะขาดทุนครึ่งหนึ่งครับ แต่ว่าในครึ่งหนึ่งนั้นอ่ะ เราได้ไปลุ้นถังครับ อ่ะ จะได้มองเห็นภาพเลยทุกคน ในครึ่งหนึ่งนั้นอ่ะ เราจะได้ลุ้นถังทีละห้าถัง แก้วทีละสิบ แล้วก็ได้ที่หมุนด้วยครับ แถมยังได้หีบเงินทีละห้าครับทุกคน คือสัปดาห์ตีบอสอันที่แล้วอ่ะ เราได้หีบ อี เอ็กซ์ พี เนาะ แต่ว่าสัปดาห์นี้เราได้เป็นหีบเงินครับ เพราะฉะนั้นก็กล่องต้องซื้อครับทุกคน ยังไงก็แพงแค่ไหนเราก็ต้องซื้อครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่า rate การออกมันจะเท่าไหร่ครับ ผมจะจัดให้ดูสัก สาม ครั้ง เก้าพัน เพชร สิบห้ากล่องนะครับทุกคน มา มาดู rate กันครับ ผมจะเปิดเลยนะ เพราะว่าผมชอบลืมครับผม เดี๋ยวเราลืมอีกนะครับผม มา สิบห้ากล่องครับ มันต้องได้แหละ สองพัน เป็นยังไง เล่นมาครึ่งปีแล้วทุกคน ยังไม่เห็นหน้าตาไอ้เจ้า สองพัน เลย วันนี้ผมขอสักหน่อยเถอะ สองพัน หน่อยที่ตีบอส จัดไปรวดเดียวจบครับ ยี่สิบ สามสิบ เหมือนเดิมครับ เลวร้ายมากครับ สิบ กล่องแรกทุกคน สิบสอง นี่หว่ามันแถวละหก สิบสอง กล่อง ยี่สิบ มา สิบเอ็ด สามสิบ มา หนึ่ง สามกล่องที่เหลือก็จะเป็น ยี่สิบ สินะ สามสิบ มา สอง ก็ดูเอาครับ rate มันประมาณไหน rate การเปิดกล่องได้ ยี่สิบ นี้ผมมองว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ได้ สามสิบ ไปสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ไป ที่เหลือก็ค้ากันไปอย่างละไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไป ดีไม่ดี ยี่สิบ นี้แบบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะทุกคน แม่งมันเกินไป เปิดแบบไม่เคยจะหลุดรอด ยี่สิบ เลยนะ ไม่ว่าจะเป็นสัปดาห์ไหนครับ แต่ก็อย่างว่าแหละ เราต้องเอาไอ้นี่มันครับผม เราเปิดเอาไอ้นี่มันก็ได้ เราไม่ต้องเอาที่ตีเยอะๆนะครับผม ไปลุ้นของข้างในเนาะ ต่อกันเลยครับผม ร้านแต้มใบไม้นี้ก็ จัดครับที่ตีบอส มันจะได้ ยี่สิบ เหมือนที่ผ่านมาหรือเปล่า หรือมันจะลดเหลือ สิบ เรามาดูพร้อมกันครับ กดแรกไปเลย ป้าบ เรียบร้อย ได้แค่ สิบ ครั้งอีกแล้วครับทุกคน เลยได้มาแค่ สองพัน แต้ม อือหืออะไรครับเนี่ยไม่คุ้มเลย ส่วนก็ให้ผมแนะนำให้แลกที่ตีบอส แล้วก็เก็บถังให้ครบครับผม หีบ อี พี กับหีบเงินก็ไม่จำเป็นแล้วเนาะ ทุกคนก็น่าจะมีเยอะกันแล้วนะครับผม ไอตัวที่จำเป็นไหนก็จะเป็นนี่ super chip นะครับ เอาไว้ที่หมุนเนาะ แล้วก็หนังสือ อันนี้ก็แลกได้ครับ หกร้อย เอาไปแลกอันนี้ สามสิบ แม่ แต่ว่าของอันนั้นมันแพงครับ แต่ก็ได้นะครับทุกคน ใช้ไป ใช้ไปประมาณ สองพัน ได้ตัวละครหกดาวมาหนึ่งตัวก็ถือว่าโอเคอยู่ หรือไม่แลกก็ได้นะ ส่วนผมผมไม่แลกนะครับ ผมจะเก็บไว้โยนลงถังอย่างเดียว พอมันหมุนมาสัปดาห์ต่อไปผมก็จะได้มีไว้เหลือเก็บแลกถังนะครับ ส่วนร้านน้ำยาทุกคน มาดูกันเฮ้ยแต่ก็ไม่ต้องลุ้นหรอก ผมว่าอันนั้นได้สิบ อันนี้ก็ต้องได้สิบครับ ปาบเข้าให้เรียบร้อยสิบเหมือนกันครับผมหนังสือผมก็ถ้าถามว่าเราขาดที่จะแลกเราค่อยมาแลกนะครับผมผมไม่แนะนำให้แบบเฮ้ยมันได้แค่ไหนแลกไปเลยอันนี้ผมไม่แนะนำนะเราขาดเหลือเท่าไหร่เราค่อยมาแลกละกัน ส่วนร้านนี้ก็เหมือนเดิมครับเก็บตัวละครหกดาวก็ได้หรือจะเก็บหีบสิบดาวนะครับผมหลายคนก็น่าจะขาดสิบดาวเนาะส่วนอันข้างบนนี้ไม่ต้องซื้อนะครับผมไม่มีอะไรคุ้มเลยเนาะก็ประมาณนี้ครับผมจัดแค่แต้มตีบอสสิบดาวแล้วก็หกดาวนะครับ ส่วน shop diamond ครับ shop diamond นี้ขาดไม่ได้คือ ที่หมุนครับทุกคนผมซื้อไปก่อนเลยห้าสิบอันนะครับห้าสิบครั้งสิได้มาสี่ร้อยเสียไป หนึ่งหมื่น เพชรครับคุ้มถึงคุ้มที่สุดนะครับผมอันนี้คุ้มมากๆเลยส่วนข้างล่างจะมีที่ตีบอสเหมือนเดิมครับถามว่าซื้อไหมผมแนะนำให้ซื้อเหมือนเดิมครับเพราะว่า ห้าร้อยเพชรเนี่ยเราจะตีบอสได้กลับมาสองร้อยแปดสิบแปดเราจะขาดทุนไปแค่สองร้อยสิบสอง สองร้อยสิบสองเนี่ยเราสามารถไปลุ้นได้ทั้งถังด้วยได้ทั้งหีบด้วยหรือได้หีบช่วยๆแล้วอ่ะหีบ หีบเงินนะครับผมได้กลับมาห้าเลยนะครับผมซึ่งคุ้มมากๆครับทุกคนยังไงก็คุ้มครับจัดเลยหีบเงินห้าก็คุ้มแล้วแต่แถมยังได้ลุ้นถังห้าอันได้หรือว่าได้แก้วสิบหรือว่าได้ที่หมุนห้าอีกนะครับผมคุ้มถึงคุ้มที่สุดจัดเลยนะครับผมแต่เพชรผมยังไม่มีเดี๋ยวผมขอไปหมุนเอาเพชรเดี๋ยวผมจะกลับมาซื้อเนาะ Blacksmith Event ครับผมวันนี้ร้านค้าแรกยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยนะครับทุกคนข้างในก็เป็นชุดแบบ ระดับสูงสุดของแต่ละสายเหมือนเดิมใช้หนึ่งร้อยล้านกับ สองหมื่น เพชรบวกกับชุดหกดาวในการแลกนะครับยังเหมือนเดิมเลยเนาะอันนี้ก็ใครขาดชุด แบบระดับสูงสุดก็แลกได้นะครับกิจกรรมใช้เพชรสัปดาห์นี้ละครับ ห้าพัน หนึ่งไอ้ห้าร้อยกับ หนึ่งพัน เพชรอ่ะได้แค่แก้วนะครับผมห้ากับสิบ สองพัน เพชรปุ๊บได้มาสามถังครับทุกคนโอ้โหน้อยเกิน สี่พัน เพชรได้มาห้าถังครับ แปดพัน เพชรได้มาสิบถังบวกกับตัวละครซาโบให้เราแล้วนะครับผม หมื่นห้าพัน ได้เป็นแครอทน้อยครับผม แล้วก็ สามหมื่น ครับโอ้โหได้บุ๊กมาทำไมครับเนี่ย หกหมื่น ได้เป็นโรบินกับไอตัวของเหล็ก หกพัน อยู่ถึงว่าดีครับผมแสนหนึ่งลูฟี่นิวเวอร์แสนห้าลูฟี่เกียร์สี่ครับ แสนแปดเลลี่ครับผมสองแสนหนึ่งได้เป็นหอให้แพ็ก เอส เอส นะครับผมเราสามารถเลือกเองเลยจะเอาตัวไหนเนาะแต่ว่าล่าสุดเพิ่งจะเป็นลูฟี่เกียร์สี่ครับผม สองแสนเจ็ดโอ้โหได้อาวุธแบบ แค่นี้เองเหรอสองแสนเจ็ด แล้วก็สามแสนได้แหวนโอ้โหแพงเกินไปต่อกันเลยครับทุกคนอันนี้จะเป็นการสะสม วี พี Event ครับก็คือสามารถเก็บได้ฟรีวันละห้าสิบแต้มครับหรือเป็นการเติมยี่สิบเก้าบาทต่อหนึ่งร้อยแต้ม วี ไอ พี นะครับผมก็สะสมครบก็จะได้ของรางวัลตามนี้ไปเนาะ Shop Water นี้เป็นของรางวัลจากสัปดาห์ที่แล้วครับอย่าลืมแลกกันด้วยนะครับผมซึ่งแน่นอนผมเกือบลืมครับทุกคนจัดไปเลยสามเหลืออีก หนึ่งพัน ก็ใช้ให้หมดนะครับผมมีเท่าไหร่ใช้ให้หมดผมจะแลกเป็นแต้มอารีนาละกันเนาะน่าจะคุ้มสุดแล้ว หนึ่งพัน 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 ให้ผมได้นี่แสนหนึ่งอยู่นี่หว่า ป้าบเขาให้หนึ่งแสนทุกคนแล้วก็ จัดแต้ม arena ไปให้หมดครับวิธีการแบบกดเลขให้เยอะที่สุดครับมันจะเป็น max ให้เราคือสูงสุดเท่าที่เรามีเนาะ ปรับเข้าให้สามร้อยแต้มโอเค ส่วนอันนี้จะเป็นการอัพดาวคารีน่าครับหกดาว เก้าดาวสิบดาวครับผมของรางวัลตามนี้เลยสิบสามดาวได้คืนมาหนึ่งตัวสิบห้าดาวก็ได้คืนมาอีกหนึ่งตัวครับทุกคน ช็อปฟูจิโทระได้รับจากไหนได้รับจากการกดตีบอสครับกดตีหนึ่งที่ใช้ยี่สิบแต้มนะครับผมจะได้รับช็อปกลับมาหนึ่งอันบวกกับหีบเงินห้าหีบครับเพชรสองร้อยแปดสิบแปดเพชรแล้วก็จะสุ่มของรางวัลข้างหลังครับผมโอกาสที่จะออกถัง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าถัง แก้วสิบอัน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับแล้วก็เหรียญหมุนห้าเหรียญ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้นะเมื่อกี้ผมได้แก้วครับตีอีกปุ๊บผมได้อะไรอีกแก้วเหมือนเดิมครับเปอร์เซ็นต์มันเยอะสุดตีอีกหน่อยสิขอถังหน่อยดิปั๊บแก้วอีกครับทุกคนอะไรจะเลวร้ายขนาดนี้วะเนี่ยขอถังหน่อยครับอือโอเคถังออกมาแล้วครับแก้วมันกี่เปอร์เซ็นต์วะ แก้วมันโห สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับถังละยี่สิบห้าเองก็ประมาณนี้ครับแล้วก็จะได้เป็นนี่ เสื้อของฟูจิโทระมาไว้แลกของรางวัลครับของรางวัลก็หีบนี้ไม่คุ้มนะครับทุกคนไม่มีอะไรน่าสุ่มหาเลยก็ข้ามไปเลยดีกว่าผมแนะนำให้มาแลกข้างล่างเลยก็ได้ครับผมนี่ เพราะว่าโรบินยังเป็นตัวละครที่ดีที่สุดในการตีคนอยู่นะครับใครที่ขาดโรบินก็แลกร้านนี้ช่วยไปได้เลยนะครับผมถือว่าดีอยู่นะห้าสิบแต้มนะครับก็ได้โรบินหรือว่าจะแลกเป็นสิบดาวก็ได้ครับใครที่ไม่มีสิบดาวนะครับผมหรือว่าจะเป็นพวกหกดาวนี้ก็คุ้มอยู่นะครับผมใช้แค่ห้าแต้มเองส่วนอื่นส่วนเป็นหีบก็ไม่คุ้มหรอกครับทุกคนเพราะว่าเรามีเยอะแล้วทั้งหีบเงินหีบ อี เอ็กซ์ พี เนาะก็ไม่ต้องแลกแล้วนะครับผมแต่ก่อนมันสำคัญมากครับแต่ว่าตอนนี้ทุกคนก็น่าจะมีกันเยอะแล้วนะครับผมส่วนแพ็ค เอส เอส นี่ก็ถามว่าสิบห้าคุ้มไหมก็ถ้าอยากเสี่ยงดวงก็จัดได้ครับผม จัดมาเลยแต่โอกาสออกมันจะน้อยนะครับทุกคนส่วนตัวผมจะจัดในนี้ไปเลยนี่ไม่ต้องมาเสี่ยงดวงให้มันยุ่งยากครับทุกคนเพราะว่าผมกลัวมันจะไม่ออกหรือใครที่เป็นสายเสี่ยงดวงครับจัดนี้ก็ได้นะนี่ ได้สองอันเลยนะครับผมห้าสิบแต้มแพ็คตรงสายโรเบนจะมีตัวละครอยู่ในนั้นแค่เป็นสายที่เป็นรูปรูปปีกสีฟ้านี้นะครับผมอันนี้ก็บอสฟูจิส่วนร้านนำจับเราก็โอเคครับมีสายพิเศษแถมอยู่สุ่มคารีน่าได้แครอทก็ยังแถมอยู่นะครับผมไม่เลวร้ายเนาะ lucky point ก็เหมือนเดิมครับผมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยผมข้ามแล้วกันเนาะส่วนอันนี้จะเป็นการสะสมเติมรายวันครับเฮ้ย มันต้องเติมหนึ่งวันสองร้อยห้าสิบ diamond ต่อวันได้เหรอแต่ก่อนมันเป็นแค่หนึ่งร้อยเพชรนะครับผมอันนี้ก็เฮ้ยทำไมเพิ่มแพงจังวันเนี่ย ไม่เป็นไรครับ ลองไม่ได้ผมไม่ได้เติมอยู่แล้วก็ข้ามไปก็กิจกรรมนี้รวมๆถือว่าผมถือว่ามองผมมองว่ายังให้ดีอยู่ครับเพราะว่ามันให้หีบหีบเงินเยอะเพราะว่าหลายคนจะขาดเงินเอาไปอัพตัวละครอัพฮาคิอัพ skill หรืออัพอะไรต่างๆอัพหินรีหิน ซึ่งใช้เงินเยอะมากครับยังไงก็ตีบอสซื้อกล่องให้ครบครับซื้อหินบอสให้ครบจัดไปครับทุกคนแล้วแต่ว่าใครจะดวงดีไม่ดีส่วนคารีน่าเดี๋ยวเราจะมาตามหากันครับผมขอเวลาหน่อยเดี๋ยวผมจะตามหาสิบห้าดาวให้ทุกคนดูน่าจะได้ภายในสองวันนี้ครับเดี๋ยวลงรีวิวสิบห้าดาวคารีน่าถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆหรือกิจกรรมการอัปเดตข้อมูลข่าวสารอะไรต่างๆอย่าลืมกดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้ผมลงคลิปจะได้ไม่พลาดจะได้แบบทันข้อมูลข่าวสารทันโค้ดใหม่ๆอะไรต่างๆเนาะส่วนตอนนี้ไอเกมวันพีชเรามีหลายเกมมากนะครับใครอยากเล่นเกมไหนย้อนเข้าไปดูในช่องได้นะครับผมผมลงไว้หลายเกมเลยสำหรับวันพีชเราก็ไปตะลุยบุกเบิกร่วมเล่นด้วยกันได้นะครับผมยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับสนใจเกมไหนสามารถเข้าไปดูได้แล้วก็มาร่วมเล่นด้วยกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วนะครับผมสวัสดีครับ